Family แล้วก็ผู้แทนสมาชิกสมาคมครับเกาะเกาะกันก็ได้ครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องหนึ่งคนนะครับหนึ่งสองได้ครับอ่าครับ มิมิสเตอร์ประสาท uh, yeah, you you can one by one or one two two, so uh, left over for the representative of the member Thai Isan member, yeah, okay, yeah. เชิญเลยครับเกาะเกาะกันไม่ใช่คนเดียวครับสองสามคนก็ได้นะครับ ก็มาร่วมบุญด้วยกันนะครับครับครับ ถวายแล้วถวายแล้วอยู่อยู่หน้าพระสงฆ์นะครับ You stand in front of the monk, yeah. เดี๋ยวเดี๋ยวท่านรับ yeah. Sit down, sit down near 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 one, yeah, okay, yeah. You go through the yeah go through the yellow, yeah, okay ครับพี่พี่ตู่ด้วยครับ yes, okay ครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข
สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวท่านจะกรวดน้ำนะครับ แจกแจกน้ำได้นะครับ